เราทดลองปลูกของ ลำน้ำชีนะคะ ซึ่ง เราก็ว่าดกโอเคนะคะ นี่นะคะ ติดช่อติดดอก ด้วย สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ พบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ จะมาอัปเดตนะคะถั่ว ของเรานะคะให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะปลูกถั่วไว้กิน นะคะ มาดูคลิปนี้นะคะ ว่าความดกของเขาเป็นอย่างไรถั่วของเรานี้ก็คือนะคะ เราปลูกด้วยพันธุ์ลำน้ำชีนะคะ ของศรแดงนะคะ ปลูกแค่5หลุมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะของ ฝักถั่วนะคะ ของความดกของถั่วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ความดกของถั่วนะคะ พันธุ์ลำน้ำชีนะคะ ของศรแดงนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เพียงแต่อยากบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ว่า เวลาซื้อมาปลูกเนี่ย ก็พันธุ์นี้หรือว่าเพื่อนๆมีพันธุ์ไหนที่ดีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาบอกมาแนะนำกันได้นะคะ มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง แต่ของเราตัวนี้นะคะณรอบนี้เราทดลองปลูกของ ลำน้ำชีนะคะ ซึ่ง เราก็ว่าดกโอเคนะคะ นี่นะคะ ติดช่อติดดอก ด้วย ลำต้นของเขาก็แข็งแรงดีนะคะ ทนโรคดีนะคะเพราะตั้งแต่ปลูกมาเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับนางเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งข้างหลังนะคะ นี่อันนี้ลูกโตแล้วนะคะ อันนี้ลูกโต อันนี้เราก็เก็บกินมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นางมีความเนื้อหนานะคะ เนื้อหนาเนื้อแน่น เดี๋ยวเราจะหักให้ดูดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เนื้อนางเยอะนะคะ น้ำหนักนางดีมากเลยนะคะ แล้วก็ฝักตรงดีนะคะ นี่นะคะ นี่สองฝักนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เก็บ ทุกวันนะวันละกำมือกำมือนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเบื่อที่จะกินถั่วแล้วนะคะ เริ่มที่จะแจกจ่ายออก <laughs> ไปหาญาติๆแล้วนะคะ เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> กินมากกินทุกวันก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องกินสลับกับอย่างอื่นด้วยนะคะ เพื่อ ให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เราจะมากินแต่ถั่วอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ ค่ะครั้งนู้นของแตงของเรานะคะ ก็เริ่มวายแล้วนะคะแต่เราก็ จะปลูกใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ชมความอลังการนะคะ มาอัปเดตถั่วที่ปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ5กระสอบนะคะ5กระสอบเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ